ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ โรงเรียนชุมชนจำปี อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง โรงเรียนชุมชนจำปี ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เดิมชื่อว่าโรงเรียนประชาบาลตำบลจำปี วัดศรีธาตุประมัญชา ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ได้สร้างอาคารเป็นเอกเทศ อยู่ด้านทิศเหนือของวัดศรีธาตุประมัญชา และได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นโรงเรียนประชาบาลบ้านจำปี ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ได้ย้ายโรงเรียนจากที่ตั้งเดิม มายังที่ตั้งปัจจุบัน และเป็นโรงเรียนบ้านจำปี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เปลี่ยนชื่อโรงเรียนใหม่เป็น โรงเรียนชุมชนจำปี จนถึงปัจจุบัน โดยโรงเรียนมีเนื้อที่ สามสิบสาม ไร่ หนึ่งร้อยสี่ ตารางวา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ภายใต้การขับเคลื่อนและการบริหารงานโดย นายดำรงศักดิ์ พรหมบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนจำปี โรงเรียนชุมชนจำปี เป็นโรงเรียนขนาดกลาง จัดการศึกษาเป็นสามระดับคือ หนึ่ง ระดับปฐมวัย สอง ระดับประถมศึกษา และ สาม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ คน มีข้าราชการครูทั้งหมด สิบเจ็ด คน ชาย เจ็ด คน หญิง สิบ คน นักการภารโรง หนึ่ง คน รวมบุคลากรทั้งสิ้น สิบแปด คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนชุมชนจำปี เป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้เรียนมีศักยภาพในการแข่งขันในระดับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และพัฒนาสู่คุณภาพระดับสากล โดยความร่วมมือของทุกภาคส่วน พันธกิจของโรงเรียนคือ หนึ่ง การจัดการศึกษาตั้งแต่ก่อนประถมศึกษาถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นอย่างมีประสิทธิภาพ สอง พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของโรงเรียนและสังคม ส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเองสู่ความเป็นครูมืออาชีพ สาม ประชากรวัยเรียนในเขตบริการของโรงเรียนได้เข้าเรียนจนจบการศึกษาภาคบังคับทุกคน สี่ ร่วมกับชุมชนท้องถิ่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป้าประสงค์ของโรงเรียนคือ หนึ่ง โรงเรียนน่าอยู่ ร่มรื่น ปลอดภัย ถูกสุขอนามัยใช้ประโยชน์คุ้มค่า สอง พัฒนาแหล่งเรียนรู้ห้องสมุด สาม ดี ใช้ ไอ ซี ที ในการค้นคว้าได้อย่างรวดเร็ว สาม พัฒนาครูให้เป็นครูมืออาชีพ ใช้ ไอ ซี ที ในการสอน ปรับวิธีเรียน เปลี่ยนวิธีสอน สี่ นักเรียนใฝ่เรียนใฝ่รู้ คุณธรรม ก้าวทัน ไอ ซี ที มีจิตอาสาและทักษะชีวิต ห้า ชุมชน ท้องถิ่น ร่วมคิด รับรู้ สนับสนุนส่งเสริม และพัฒนานักเรียน การประเมินภายนอกสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนจำปี ได้ผ่านการรับรองการประเมินคุณภาพภายนอกสถานศึกษา รอบที่สาม จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน เมื่อวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คำขวัญประจำโรงเรียน โรงเรียนน่าอยู่ ครูดี นักเรียนมีคุณภาพ ชุมชนร่วมมือ ใช้ประโยชน์ร่วมกัน ปรัชญาของโรงเรียนคือ ปัญญาวะ ธเนนะ เสยโส ปัญญานั้นแล ประเสริฐกว่าทรัพย์ อัตลักษณ์ของโรงเรียน ผู้เรียนมีนิสัยรักการทำงาน มีพื้นฐานงานอาชีพ เอกลักษณ์ประจำโรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ผลงานที่ภาคภูมิใจ และความสำเร็จของโรงเรียน หนึ่ง ผลงานของโรงเรียน โรงเรียนได้รับการประเมินเป็นโรงเรียนต้นแบบของโรงเรียนดีประจำตำบล รุ่นแรก ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง และผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกจากสำนักงานรับรองและประเมินคุณภาพสถานศึกษา รอบสาม การศึกษาขั้นพื้นฐานในระดับดี ปฐมวัยในระดับดีมาก เป็นโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนต้นแบบเรียนร่วม โรงเรียนส่งเสริมคุณภาพระดับทอง และมีผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น ที โอ เน็ต สูงกว่าระดับประเทศ และโรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมวิชาการให้แก่นักเรียนอย่างต่อเนื่อง เช่น การเข้าค่ายวิชาการ กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษ เข้าแข่งขันทักษะทางวิชาการ ได้รับเหรียญทองทุกปี ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ปกครองและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ และใช้สถานที่หอประชุม วัสดุ ครุภัณฑ์ของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง สอง ผลงานด้านผู้เรียน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์จากการทดสอบระดับชาติ เอ็น ที โอ เน็ต เฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมา ไม่ต่ำกว่าร้อยละสาม ทั้งชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ชั้นประถมศึกษาปีที่หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา นักเรียนสามารถแข่งขันทักษะวิชาการ งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่จังหวัดสุรินทร์ ได้รับรางวัลเหรียญทองสองรายการคือ หนึ่ง การประกวดมารยาทไทยเด็กพิเศษ และ สอง การแข่งขันระบำมาตรฐานช่วงชั้นที่สาม สาม ผลงานด้านผู้บริหาร ผู้บริหารได้รับการนับถือจากเพื่อนครู ชุมชน ในความเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ ภาวะผู้นำ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สนใจ ใส่ใจ ให้คำปรึกษาแนะนำ เป็นที่พึ่งของครู ประพฤติปฏิบัติตนดำเนินชีวิต โดยใช้หลักของศาสนาที่ตนนับถือ บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมโดยใช้ข้อมูลเป็นฐาน ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่นๆด้วยดีเสมอมา จนได้รับคัดเลือกเป็นผู้บริหารดีเด่นในการให้ความร่วมมือ และได้สนับสนุนโครงการให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนฝึกประสบการณ์ผู้บริหารการศึกษาที่บรรจุใหม่ทั้งสองรุ่น เมื่อเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สี่ ผลงานด้านครู ครูได้รับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองทุกหลักสูตร ที่มีการจัดอบรมจากหน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานอื่นๆ เป็นวิทยากรในการอบรมด้านต่างๆ เช่น วิทยากรลูกเสือ การศึกษาพิเศษ ค่ายวิชาการ ค่ายภาษาอังกฤษ และยังได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ฝึกซ้อมนักเรียนเข้าแข่งขันทักษะวิชาการจนได้รับรางวัล และได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติรางวัล หนึ่งแสนครูดี ครูสอนดี และครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนแข่งขันทักษะวิชาการ ผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษาตามมาตรฐาน ตัวชี้วัด และเกณฑ์การประเมินตามแนวทางการประเมินโรงเรียนดีประจำตำบล ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทั้ง ห้า มาตรฐาน สิบหก ตัวชี้วัด สรุปโดยรวมดังนี้ มาตรฐานที่หนึ่ง ด้านผู้เรียน นักเรียนได้รับการอบรมสั่งสอน ส่งเสริม พัฒนาให้เป็นคนดี คนเก่งในทุกๆด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ตั้งแต่ระดับอนุบาล จนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีผลการประเมินระดับชาติ เอ็น ที โอ เน็ต เฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ มีทักษะการอ่านคล่อง เขียนคล่อง เทคโนโลยีสารสนเทศ ทักษะการคิดวิเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ ทักษะการใช้ภาษาต่างประเทศในการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ และสามารถประพฤติปฏิบัติตนตามค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ มีความรู้และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ มีกระบวนการเรียนรู้ที่เกิดจากการเรียนรู้งานอาชีพในหลักสูตรของโรงเรียน ผ่านโครงการ กิจกรรม หรือสถานประกอบการอื่นๆ สามารถสร้างผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากกระบวนการเรียนรู้งานอาชีพได้ ตลอดจนมีสุขภาวะที่ดี รู้จักรักษาสุขภาพ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ มีน้ำหนักส่วนสูง สมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย รู้จักป้องกันตนเองจากสิ่งเสพติดให้โทษ และหลีกเลี่ยงตนเองจากสภาวะที่เสี่ยงต่อความรุนแรง โรคภัย อุบัติเหตุ และปัญหาทางเพศ มาตรฐานที่สอง ด้านครู ครูทุกคนมีความรู้ในเป้าหมายหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตร ออกแบบการเรียนการสอน วิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล แยกกลุ่มนักเรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้สื่อนวัตกรรมที่เหมาะสมกับผู้เรียน เช่น ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที จัดการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนมีทักษะเพื่อการดำรงชีวิตและอาชีพอย่างมีความสุข มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เน้นการประเมินตามสภาพจริง มีวิจัยในชั้นเรียน ประเมินผลและพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับบริบทและความต้องการในชุมชน นำนวัตกรรมที่สอดคล้องกับสภาพปัจจุบัน ปัญหาและความต้องการ สรุปรายงานผลการวิจัยในชั้นเรียน และนำผลการวิจัยไปใช้ในการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่น ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และพัฒนาผลงานให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่สาม ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ใส่ใจดูแล ให้คำปรึกษาแนะนำแก่เพื่อนร่วมงาน มีวิสัยทัศน์ ภาวะผู้นำ และความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โดยใช้ข้อมูลเป็นฐาน จัดระบบประกันคุณภาพภายในอย่างมีประสิทธิภาพ มีการวิเคราะห์สภาพปัญหาปัจจุบัน ปัญหาและความต้องการที่ชัดเจน นำเป้าหมายและนโยบายของโรงเรียนดีประจำตำบล มากำหนดเป็นส่วนหนึ่งของมาตรฐานการศึกษาในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน บริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศ โดยใช้ระบบ ไอ ซี ที ดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการอย่างเป็นรูปธรรม แต่งตั้งผู้รับผิดชอบงานที่ชัดเจน กำกับ ติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ประเมินและสรุปผลการดำเนินงานให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ และนำผลการประเมินมาใช้เป็นข้อมูลในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่สี่ ด้านอาคารสถานที่ และแหล่งเรียนรู้ บริเวณโดยรอบของโรงเรียนสะอาด เป็นระเบียบ และสวยงาม โดยนักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมรักษาความสะอาดของโรงเรียน จัดสภาพภูมิทัศน์ได้เหมาะสม ร่มรื่นสวยงาม มีป้ายชื่อโรงเรียน ป้ายโรงเรียนดีประจำตำบล มีเรือนเพาะชำ แหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ แปลงเกษตรกรรม สวนป่า สวนพฤกษาศาสตร์ และสวนสมุนไพร ใช้ประโยชน์และเป็นแหล่งเรียนรู้อย่างคุ้มค่า โรงเรียนมีระบบสุขอนามัยและสุขาภิบาลที่ดี โรงเรียนปราศจากสารเสพติดและอบายมุข บริเวณโรงเรียนไม่มีมุมอับที่อาจเป็นแหล่งมั่วสุม มีกิจกรรมรณรงค์ปลูกฝังจิตสำนึกความรู้ ทักษะในการทำงานอย่างปลอดภัยและต่อต้านยาเสพติด มีห้องสมุดมีหนังสือ สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพียงพอ มีห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ พร้อมสื่อเทคโนโลยีและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ตามบริบทของโรงเรียน มีการใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า เพียงพอเหมาะสมกับผู้เรียน เช่น โครงการ Wi-Fi Network Uninet ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที มีศูนย์และสถานที่เรียนรู้งานอาชีพครบวงจร มีภูมิปัญญาท้องถิ่น วิทยากรภายนอก ปราชญ์ชาวบ้าน พร้อมทั้งมีแหล่งจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของนักเรียน มาตรฐานที่ ห้า ด้านการมีส่วนร่วมของชุมชน มีการวางแผน แต่งตั้งคณะกรรมการเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมที่หลากหลายในวันสำคัญที่สถานศึกษาจัดขึ้น วิทยากรในท้องถิ่นนำความรู้เฉพาะด้านมาส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ การเรียนการสอนให้กับผู้เรียน สอดคล้องกับวิถีชีวิตในชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาร่วมกับชุมชน และชุมชนมีส่วนร่วมทุกครั้ง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีความพึงพอใจเกี่ยวกับการบริหารจัดการของโรงเรียน การจัดการเรียนการสอนของครู คุณภาพของผู้เรียน สภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ และการพัฒนาการต่อยอดด้านอาชีพ เพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จโรงเรียนดีประจำตำบล คือ โรงเรียนน่าอยู่ ครูดี นักเรียนมีคุณภาพ ชุมชนร่วมใจ ใช้ประโยชน์ร่วมกัน